ไปจ้า แม่บุญหอบ งานยก งานหอบ อิหยังล่ะสูคือหลายอย่างแท้
หอบขึ้นมาลูก
อ๋อมันปิดทางไหน
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนถ้ามันแล่นเข้าไปได้ก็จั่งเอารถเข้าไป
มันซิปมันแตกต้องไปรูดใหม่หอบมาเลยหอบมาเลย
เอาติ
มาเสียเวลาหอบมาเลย
ผู้ใดเฮ็ดจังนี้ แดง อยากจะชวน
กองเคียงสำอางอยู่ในนั้นบ่
อยู่
กองสีขาว
เบิ่งรถเด้อน่ะ
เกือบเกือบ
เอาตะกร้าไปหั่นเออ
บ้าบ้า
เราผู้ใดตกลงตีไปเลย
ให้มันครบเด้อบ่ได้ย่างมาเอาใหม่อีกเดะ ไปค่ะ ป๊าดย่างบ่ท่าเลยเนาะ ย่างบ่ท่าเราเลย เบิ่งบ่ท่าข้อยเลยพี่น้องย่างเวิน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 ไปพู้น เจ๊หญิงก็อยู่นำก้น โอ้ยหอบ จริงๆรถมันน่าจะมันน่าจะเข้ามาได้ถึงนี่นะ รถมันเข้ามาได้อยู่ เนี่ยรถมันเข้ามาได้ ปวดอ่ะ หญิงเอ้ยรถเข้าฮอดหลังฮ้านกัก ไปเอารถมาใหม่ รถเขาไปฮอดหลังฮ้านกักเลย บ่ไปเอารถมาใหม่บอกคุณ บักไกลหนึ่ง รถแล่นเข้ามาได้บักไหนพุ่น มาเลยครับพี่น้องมาแรงงานอยู่ ตลาด ติดที่นั่นนะครับผม มันไปจอดหลังห้านได้เลยรถน่ะ
วางรถแม่
นี่ จอดได้เบิดเลยแถวเนี้ย อันนี้รถว่าแม่นรถไอ้โอมอันนี้ อ่าเวทีแหมคุณน่ะ มันเป็นสวนสนุก จอดได้เบิดเลยมื้อนี้หลังฮ้าน
ละมโนของบักอายหักเจ้าหลายบ่เว้นวาง ละนวลนงนางนาดน้องให้ฟังอาย แม่นสิไข
ถึงหลังเวทีแล้วนะครับ
นอคนไทย
ไอ้นั่นไปเอามานั่นอีนอิหยังก่อนมันซื้อหยังก่อนเออ ไปขี่มาจากเขามันย่างของ เนี่ยเอามาจอดไว้นี่ข้างรถเขานี่จั่งบ่ได้แล่นไกล
ออกสุรพลเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้อง
ยามเลิก จะยังกิน <laughs> บอกแค่ว่าไปเอามารถมาเลย ใช่ สวัสดีครับเตง สวัสดีครับ อีพอได้ตากบ่ล่ะ สวัสดีครับแห้งบ่ล่ะ ถ้าเด้อชายเอ้ย แต่งหน้าแล้วทางพี่พี่น้องโบกหน้าแล้ว โบกโบกโบกแล้วก็โบกโบกโบก สวัสดีครับพี่บอย เป็นไดเนาะมื้อนี้ แต่งหน้าจั่งใดก็บ่แต่งบ่คือติ บ่าวฟิล์ม ไปนอนไสมามื้อนี้
ไปนอนอยู่ที่ อะไรนะพี่บอย
นะ
หิมหิมอะไรนะหิมท่าน
อ่าเชียงคานเชียงคานรีสอร์ท
เพียง เพียงท่านปะ
อยู่ทางใด
ที่ออกไป
จักบาท
สี่ร้อยเลยใช่ไหมบาง
เท่าไหร่นะ หกร้อยห้าสิบ
พี่ก็
หกร้อยห้าสิบ
พี่ก็ไปนอนอยู่พู้นแหล้วอยู่บักไกลหนึ่งแต่ว่าห้องดีอยู่
หกร้อยห้าสิบต้องมี
แปดร้อยกว่าบาทบอกเออแปดร้อยกว่า
แพรว่าไปเอาอั่นรถมาจอดพี่หม้องจอดบักหลาย อยู่เต็นท์มันพู้นแหล้วกูบอกแล้วว่าให้ขี่มาในในของมันเอ้ยรถรถมันเข้ามาได้นะฮอดบักในหนึ่ง อยู่ข้างเวทีหม้องจอดบ่อึดอยาก ซื้อน้ำก่อนพี่น้อง ซื้อ เอ็ม ร้อยห้าสิบหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำแดงหนึ่งขวด
ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งไหม
ใส่จ้าแม่
เพราะว่าหนึ่งขวดก็ว่าไม่ใส่
เอาก็ปกติก็ใส่อยู่แล้วแม่ก็สิบ่สงสัยติว่ามันบ่ใส่ หา ฮะ ฮะ
คลิปอะสต็อปได้ไหม
อย่ามาฟ้าวเมาตอนนี้ถ้าได้อยากให้เมา ให้มันครบก่อน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวถาม วันนี้โทรศัพท์ข้อยก็รับจนเมื่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย พี่สูสายยายฮะอุ้ยอิหยังน่ะคือเป็นตาแซ่บแท้
กินไหม
ฮะ
เอาไป
เอาก่อนเลย
กินเอาไป
ครับ ยังบ่กิน
แกงปลาดุกกับข้าวสวยยังหมดอ่ะ
จ้า กูบอกให้ขี่รถมาจอดพี่มองจอดบ่อึดอยาก
ข้างหลังนี่ที่จอดเยอะแยะเลย
แม่น บ่เด็กน้อยมันย้านมันบ่มีหม้องจอดไงมันเลย มันทันได้ขนมาไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่ดวงเด้ออีกนาที นาทีหนึ่ง นี่ขี่มาจอดข้างนี่สามบ่ทันได้มีคนมาจอดหลาย อีแต้มมาแต่งแต่งหน้าคือชนกลุ่มน้อยแท้
ฮะ
มานั่งแต่งหน้าคือชนกลุ่มน้อยแต่สาดก็บ่มีปู
เอาก็อยากดูนะแม่
โอ้
มันเป็นพื้นหญ้าจมพูเป็นพื้นหญ้าจมพู
ยเนาะ ฮะ อ้อบ่เอาจั่งซั้นติ
แต่อันนี้มันเปลี่ยนสูตรง่ายกว่า
โอเคค่ะ เอาโบกลงไปบัดนี้ โบกโบกโบกแล้วก็โบกโบกโบก
โบกโบกโบก
จ้า
จักบาทล่ะแม่
ห้าสิบบาท
สี่สิบเก้าได้บ่
บอขาดทุนกำไร
สละหาเงินก่อน
เนี่ยยืมใช้สักวันหนึ่ง กระเป๋าไม่เอาตังค์
มันเก่าแล้ว
เก่าก็เอา
อุ้ยแม่แม่มีนี่นี่มีอันนี้อยู่ห้าสิบอยู่บ่ได้
ได้เลยจ้ะ
สวัสดีครับ กินข้าวไป อืม
โอเค
สวัสดีเตง บักเตาอาบน้ำไปบ่นี่
อาบแล้ว
เออ เอาพี่นะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวไปต่อไปอาบน้ำก่อนโอ้อาบแล้วเออเออเออเอาแขวคือเขียวจั่งซั้น
อาบแล้วครับ
โอ้ยเนาะโอเคครับ